ที่สำคัญนะเรื่องที่สองคือการเปลี่ยนใจคนอื่นถามว่าเราเปลี่ยนใจคนอื่นได้ไหมยากไหมแล้วสมมติผมจะเปลี่ยนใจน้องได้ไหม
ก็เปลี่ยนได้บางเรื่อง
คืออย่างนี้ผมประสบการณ์ผมนะคุณไม่มีทางเปลี่ยนใจคนอื่นได้ให้คิดอย่างนี้เลยเพราะคนที่จะเปลี่ยนใจได้คือตัวเขาเองเท่านั้นถูกไหมคนที่จะเปลี่ยนใจได้คือตัวเราเองคุณไม่มีทางจะบังคับให้เขาเปลี่ยนใจคุณไม่มีทางจะบังคับเปลี่ยนใจคนอื่นได้คุณจะพูดยังไงอย่างนี้ผมพูดให้ตายครึ่งชั่วโมงผมก็ไม่ทางไปเปลี่ยนใจคุณได้ยกเว้นคุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนใจตัวเองคิดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะทะเลาะกันน้อยลงถูกไหมเราจะเห็นเลยโหในไลน์กลุ่มแม่งทะเลาะชิบหายเลยแบบกูพูดทำไมไม่เชื่อว่าเถียงกันอยู่นั่นแหละปล่อยวางนะผมว่าหน้าที่เราคิดใหม่เดี๋ยวต้องเกิดที่ตัวเองใช่ไหมเราทำได้แค่ช่วยคนอื่นเปิดใจมันอย่าไปยึดติดว่าทุกคนต้องคิดเหมือนเราอะปล่อยวางลงนะ